สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ เพื่อนครับวันนี้เราอยู่ในอับราฮัมตอนที่แปดนะครับ ความเชื่อนั้นต้องจ่ายราคา ผมอยากจะให้เราเข้าใจคำว่าจ่ายราคานั้น ภาษาอังกฤษเรียกว่า pay the price pay the price แปลว่าจ่ายราคา นั่นหมายความว่าจะต้องมีการแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนคืออะไรครับแลกเปลี่ยนก็คือว่าถ้าเราอยากจะให้ความเชื่อ เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ถ้าเราอยากจะได้พระพรของพระเจ้าตามพระสัญญาของพระองค์ ถ้าเราอยากจะได้ชีวิตที่พอพระทัยพระเจ้าให้เกียรติ ถวายเกียรติพระองค์ เราจะต้องยอมที่จะจ่ายราคาหรือเรายอมที่จะ pay the price พี่น้องครับทุกอย่างในโลกนี้มีราคาค่างวดทั้งสิ้นนะครับคำว่าราคาค่างวดนั้นหมายถึงคุณค่ามีคุณค่า หลายครั้งทีเดียวบางคนนั้น ก็คิดว่าความรอดนั้นเป็นของฟรีใช่ครับเป็นของฟรีสำหรับเราแต่มีคนจ่ายราคาเพราะว่า ความรอดของเรานั้นมีคุณค่าสูงครับและราคาที่จ่ายจ่ายโดยพระเยซูและพระองค์ใช้อะไรจ่ายครับ คำตอบคือพระเยซูได้ใช้พระชนชีพของพระองค์ พระองค์จ่าย ราคาตรงนั้นบนไม้กางเขนครับนั่นคือสิ่งที่พระเยซูได้ทรงกระทำในชีวิตของพวกเราทั้งหลาย จำเราจะต้องสำนึกในพระคุณความรักของพระเจ้านะครับจำเราจะต้องเอาจริงเอาจังในการตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้านะครับจำเราที่จะต้องรู้ว่าเราควรจะทำอะไร เพื่อที่จะรับใช้พระเจ้า ได้ ให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า ให้เป็นที่สมกับการที่พระเจ้าได้ทรงเรียกเราสมกับการที่พระเจ้านั้นได้ทรงสละพระชนชีพของพระองค์เพื่อเรา ครับเมื่อเราพูดถึงราคา เมื่อเราพูดถึงคุณค่า ก็ต้องมีคำหนึ่งครับก็คือว่าคุ้มค่า วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นต่างๆเหล่านี้ครับว่าคุณค่าราคาและก็คุ้มค่า มันเป็นจริงเราจะทำให้เกิดขึ้นได้ยังไง ถ้าถามว่า ชีวิตของเรามีคุณค่าเพียงพอไหมที่พระเยซูจะสิ้นพระชนเพื่อเราแน่นอนครับ ในพระทัยของพระเจ้าในสายพระเนตรของพระองค์พระองค์ทรงมองว่าชีวิตของพวกเรานั้นคุ้มค่ามากที่พระองค์จะทรงจ่ายราคาก็คือพระชนชีพของพระองค์แท้จริงแล้วถามว่าคุ้มค่าจริงหรือเปล่าครับคุ้มค่าครับ และชีวิตของเราก็มีคุณค่าคุณค่าเพียงพอครับ ในการที่พระเยซูจะสิ้นพระชน และสิ่งที่พระเยซูทำนั้นคุ้มค่าไหม แน่นอนครับ พระคุณของพระเจ้าก็คุ้มค่ากับพวกเราเสมอการสิ้นพระชนของพระเยซูบนไม้กางเขน การเสียสละพระชนชีพของพระองค์การยอมให้ พระองค์เองนั้นเป็นเครื่องบูชาเพื่อที่จะไถ่เรา ลบล้างความผิดบาปของเราคุ้มค่า และนี่คือคุณค่าที่สูงยิ่งที่พระเจ้าได้ทรงทำเพื่อเรา ในขณะที่เราตอบสนองต่อพระเจ้า ถามว่าเราจ่ายราคาอะไรบ้าง สำหรับ การที่จะตอบสนองต่อพระคุณยิ่งใหญ่ขนาดนี้ คำตอบก็คือว่า เราไม่สามารถจ่ายอะไรได้เลยที่จะ มีคุณค่าเพียงพอที่จะคุ้มค่าในสิ่งที่พระเยซูทำกับเรา ท่านอัครทูตเปาโลได้เขียนไว้ ว่า เราจะต้องประพฤติตัวให้สมกับการที่พระเยซู ได้ทรงเสียสละได้ทรง สิ้นพระชนม์ได้ทรงไถ่เราบนไม้กางเขน แน่นอนครับคำว่าสมก็คือว่าต้องคุ้มค่า ต้องให้เหมาะสม อย่างสมควร อย่างควรกระทำ ถามว่าเราจะทำไงครับ คำตอบก็คือดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ และการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ ในภาษาฮีบรูนั้น ก็คือการเชื่อฟังนั่นเอง กลับมาถึงชีวิตของอับราฮัมนะครับอับราฮัมนั้นท่านไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับอนาคตของชีวิตแต่ท่านรู้อยู่อย่างเดียวว่าท่านจะเข้าสู่แผ่นดินพันธสัญญาได้ และความเชื่อของท่านภายใต้การทรงนำของพระเจ้าทีละก้าวทีละก้าวตั้งแต่ออกจากเมืองเออนั้นท่านก็ได้พัฒนาความเชื่อขึ้นมาเรื่อยๆ แต่เราจะเห็นนะครับพระวจนะของพระเจ้าที่ปรากฏอยู่ในเรื่องของนางซาราย นะครับนางซารายหรือนางซาร่า เราเห็นว่าอับราฮัมนั้นความเชื่อเขาตกครับ นะครับแต่ยังไงก็ตามพระเจ้าก็รักษาความเชื่อของเขาไว้ในที่สุดพระเจ้าก็ฟื้นคืนความเชื่อของเขา กลับคืนมาให้กับเขา เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระเจ้านั้นพระองค์ทรงมีพระกรุณาและเมตตาสูงมาก และความรักของพระเจ้าที่มีต่อบรรพบุรุษแห่งความเชื่อต่อ พงศ์พันธุ์อิสราเอล สมัยต่อมาที่พวกเขาชาวอิสราเอลยังไม่เกิดพระเจ้าก็เมตตาพงศ์พันธุ์ ลูกหลานอิสราเอลที่กำลังจะเกิดมาในอนาคตโดยผ่านทางความเชื่อของบรรพชนแห่งความเชื่อบรรพบุรุษแห่งความเชื่อคือท่านอับราฮัม เพราะฉะนั้นการเดินตามการทรงเรียกของพระเจ้าด้วยความเชื่อ พระคัมภีร์บอกว่าไม่ใช่ด้วยตามองเห็น ถามว่าท่านไม่เคยไปที่แผ่นดินคานาอันมาก่อนใช่ไหมครับคำตอบคือใช่ ถามว่าท่านยอมเดินตามการทรงนำของพระเจ้าเหมือนคนแปลกหน้าที่รู้ว่าตนเป็นคนแปลกถิ่นท่องเที่ยวไปในโลกใช่ไหมคำตอบคือใช่ และท่านเดินด้วยอะไรครับเดินเดินด้วยความเชื่อความศรัทธาด้วยการเชื่อฟัง พี่น้องครับ ผมอยากยกตัวอย่างครับว่า ในการรับใช้พระเจ้าของผู้รับใช้พระเจ้าหลายหลายคนหลายหลายท่านนะครับ เดินด้วยความเชื่อจริงๆครับ ผมได้รับทราบมาว่าในขณะนี้มีผู้รับใช้บางท่านอาจจะไม่มีเงินเดือน ไม่ได้รับเงินเดือน บางท่านอาจจะมีเงินเดือนน้อยมากไม่มีไม่มีไม่กี่พันบาท พี่น้องครับคนเหล่านี้ครับเป็นคนที่น่าชื่นชม น่ายกย่อง เพราะว่าเขาทั้งหลายเป็นคนที่พระเจ้าใช้ และเขาออกมาด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาในพระองค์ ครอบครัวผู้รับใช้หลายๆคนนะครับก็ต้อง ทำมาหาเลี้ยงชีพ ผู้รับใช้หลายท่าน ภรรยาก็ต้องอดอยาก ลูกก็ต้องอดอยาก ถามว่าอดอยากคืออะไรครับ อดอยากคือไม่สามารถกินหรู นอนหรู หรือไม่สามารถที่จะมีมาตรฐานของชีวิตเหมือนกับคนอื่น ที่เป็นเพื่อนฝูงด้วยกัน แต่ เขาไม่เคยขาดแคลน เขาไม่เคย หนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหยนะครับ แต่ผู้ที่สัตย์ซื่อผู้ที่วางใจพระเจ้า จะไม่ขาดของดีใดๆเลย นี่คือพระสัญญาของพระเจ้า แน่นอนครับ เราไม่อาจเปรียบเทียบกับคนที่มีมากกว่าเรา นะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะมั่นใจว่าสิ่งที่พระเจ้าให้กับเรานั้นเพียงพอเสมอ ฉันใดฉันนั้นครับพี่น้องครับ ชีวิตของเราไม่ได้อยู่ด้วยเงินทองอย่างเดียว แต่อยู่ด้วยการพึ่งพาพระเจ้า และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้สัตย์ซื่อ ผู้ทรงไว้ซึ่งความสัตย์ซื่อ ผู้ทรงไว้ซึ่งความรัก แน่นอนครับในการดำเนินชีวิตของเรา ด้วยความเชื่อนั้นอาจจะต้องมีการทดสอบอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง มิชชันนารีที่ไปประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้า บางคนบางครอบครัวนั้นต้องสูญเสียชีวิต เมื่อเราอ่านประวัติศาสตร์ของคริสตจักรในประเทศไทย เราก็จะเห็นว่ามิชชันนารีหลายคนนั้นยอมเสียชีวิต ยอมสละชีวิต ต้องอดทนต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ต้องกินอาหารแปลกๆ ต้องมาเจออากาศร้อนในประเทศไทย ต้องเรียนภาษาที่ออกเสียงยาก ต้องพบกับขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการไหว้รูปเคารพทูตผีปีศาจวิญญาณชั่ว แต่เขาเหล่านั้นก็เต็มใจอดทนเสียสละ จ่ายราคาอย่างคุ้มค่าทีเดียว เพราะชีวิตของคนเหล่านี้ครับ เป็นชีวิตที่เกิดมา คุ้มค่ามาก พระเจ้าทรงใช้เขามาก ชีวิตของพวกเราก็เช่นเดียวกันนะครับ พี่น้องเราก็ต้องมานั่งพิจารณาดู นั่งใคร่ครวญดู นั่งตรวจสอบชีวิตของเราดูว่า ตอนนี้ ชีวิตของเรานั้นเดินออกไป กำลังมีชีวิตอยู่กับพระเจ้านั้นเสียของหรือเปล่า ถ้าเราเสียของอยู่ ขอให้เรากลับใจใหม่นะครับ ขอให้เราสารภาพบาป และดำเนินชีวิตอีกครั้งหนึ่ง เป็นบทใหม่อีกครั้งหนึ่ง ที่เราจะตั้งใจใหม่กับพระเจ้า ที่เราจะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า แผนการของพระเจ้า ที่เราทราบดี ถ้าใครไม่ทราบนะครับ เราต้องแสวงหาพระทัยของพระองค์ครับ แสวงหาที่เราจะเข้าใจแผนการของพระเจ้าพระประสงค์ของพระองค์ พี่น้องครับ หลายหลายท่านเป็นผู้นำคริสตจักร หลายหลายท่านเป็นศิษยาภิบาล หลายหลายท่านเป็นผู้รับใช้พระเจ้า ผมอยากจะหนุนใจนะครับว่าเราเองนั้นเมื่อเรารู้น้ำพระทัยของพระเจ้า เราต้องดำเนินและก้าวออกไปด้วยความเชื่อและการเชื่อฟังครับ ฉันจะเชื่อฟัง ฉันจะไปที่ที่พระเยซูให้ฉันไป ฉันจะทำสิ่งที่พระเยซูให้ฉันทำ ฉันเลือกและตั้งใจที่จะเชื่อฟังพระเจ้า และเราจะต้องย้ำเน้นอุดมการณ์ของเราในการเชื่อฟังพระองค์เสมอๆครับ พี่น้องครับ บทเรียน ในอดีตก็คือคานาอัน เป็นแผ่นดินที่อุดมด้วยน้ำผึ้งและน้ำนม ปัจจุบันแผ่นดินของพระเยซูแผ่นดินของพระเจ้าก็เป็นเช่นนั้นและมากยิ่งกว่านั้นอีก ก็คือแผ่นดินของพระเจ้านั้นเต็มไปด้วยพระพรความรักพระสัญญาของพระองค์ และความสัตย์ซื่อของพระองค์ แน่นอนครับพระเจ้าทรงเรียกเราทุกคนให้ออกจากสภาพเดิมๆออกจากความเชื่อเดิมออกจากศาสนาเดิมออกจากขนบธรรมเนียมเดิมที่ผิดกับ พระทัยของพระเจ้าผิดกับพระประสงค์ของพระองค์ผิดพระคัมภีร์ ให้เรามี การละทิ้งชีวิตเดิมๆ เข้าสู่แผ่นดินพันสัญญา ก็คือแผ่นดินคานาอันที่อุดมไปด้วยพระพรของพระเจ้าและมีชีวิตนิรันดร์ด้วย เพราะฉะนั้นความเชื่อตรงนี้ครับจะนำมาซึ่งการไว้วางใจ และการไว้วางใจของพระเจ้าในพระเจ้านั้นทำให้เราเกิดการเชื่อฟังได้ เหมือนที่เปาโลได้บอกว่า ข้าพเจ้าแน่ใจว่าพระองค์ผู้ทรงตั้งต้นการดีไว้ในพวกท่านแล้ว พระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับเรากล้าที่จะก้าวออกมา เดินกับพระเจ้าไหมเรากล้าที่รับการเชิญชวน ในการถวายตัวกับพระเจ้าไหมเรากล้าที่จะเดินออกมาด้วยความเชื่อเหมือนกับอับราฮัมไหมที่เขาเดิน ด้วยความเชื่อแล้ว เขาจะได้รับพระพร รับการทรงนำของพระเจ้าตลอดชีวิตของเขา และพงศ์พันธุ์ของเขาด้วย ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้พวกข้าพหลายได้เรียนรู้จากการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ ที่ต้องจ่ายราคาพวกหลายรู้ว่าการจ่ายราคานั้นคุ้มค่า เมื่อข้าพหลายอยู่ในแผนการของพระเจ้า ชีวิตของข้าพงหลายนั้นมีคุณค่า ในสายพระเนตรของพระองค์และข้าพหลายจะลงทุนชีวิต สละชีวิตของข้าพงหลายเพื่อพระองค์เพื่อแผนการของพระองค์เพื่อพระประสงค์ของพระองค์จะสำเร็จ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงนำพี่น้องของข้าพระองค์รวมทั้งตัวข้าพระองค์ด้วยที่จะไม่มีชีวิตอยู่อย่างไม่คุ้มค่าเสียของ และก็ทำให้พระคุณความรักของพระเจ้านั้น เกิดประโยชน์เท่าที่ควร ขอให้ชีวิตของข้าพหลายนั้นที่จะรับพระพรที่มาจากพระเจ้า และนับพระพรของพระองค์และมีชีวิตที่เป็นพรให้กับคนอื่น เพื่อที่การรับพรนับพรและเป็นพรนั้นจะสามารถเกิดขึ้น เป็นวงจรชีวิตของข้าพงหลายในการตอบสนองต่อการสิ้นพระชนม์การทรงไถ่ของพระองค์และ การ คุ้มค่าที่พระเยซูได้ทรงสิ้นพระชนม์จ่ายราคาเพื่อข้าพหลายด้วย ขอขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ขอความเมตตาที่มีมาถึงข้าพระองค์ภายใต้การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
เมื่อทรงเขย่าดวงใจดวงนี้ให้สั่นไหว ไม่อาจจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมอีกต่อไป เสด็จลงจากสวรรค์ยอมทิ้งความยิ่งใหญ่ ใช้ชีวิตท่ามกลางผู้คนซึ่งเป็นฝีพระหัตถ์ ข้าอยากจะรู้พระเยซูทุกข์ทนแค่ไหน คำว่ายอมจำนนมีค่ามากเท่าไร แค่เพียงเสี้ยวหนึ่ง ของความรู้สึก ที่พระเยซูสละชีวิตเพื่อให้ชีวิตขอมอบดวงใจ ทั้งวิญญาณจิต ตรึงชีวิตที่เหลือของข้าไว้กับพระองค์ เสด็จลงจากสวรรค์ยอมทิ้งความยิ่งใหญ่ ใช้ชีวิตท่ามกลางผู้คนซึ่งเป็นฝีพระหัตถ์ ข้าอยากจะรู้พระเยซูทุกข์ทนแค่ไหน คำว่ายอมจำนนมีค่ามากเท่าไร แค่เพียงเสี้ยวหนึ่ง ของความรู้สึก ที่พระเยซูสละชีวิตเพื่อให้ชีวิตเขามอบดวงใจ ทั้งวิญญาณจิต ตรึงชีวิตที่เหลือของข้าไว้กับพระองค์ แค่เพียงเสี้ยวหนึ่ง ของความรู้สึก ที่พระเยซูสละชีวิตเพื่อให้ชีวิต เขามอบดวงใจ ทั้งวิญญาณจิต ตรึงชีวิตที่เหลือของข้าไว้กับพระองค์ขอมอบดวงใจ ทั้งวิญญาณจิต ตรึงชีวิตที่เหลือของข้า ไว้กับพระองค์